สวัสดีครับ ผมปอ washmania นะครับ วันนี้ก็มีรถรุ่นใหม่มานำเสนอครับ เป็น All New Honda HR-V นะครับ คันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ลูกค้ากำลังนิยมออกป้ายแดงกันเลยนะครับ ก็ลูกค้าก็ให้ความไว้วางใจ washmania นะครับ ดูแลเรื่องเคลือบเซรามิก แล้วก็ฟิล์มใสกันรอยนะครับ คันนี้เนี่ยจะทำเป็นแพ็กเกจ Diamond สิบ H นะครับ แบบรับประกัน สาม ปีนะครับ มีเซอร์วิสให้ฟรีทุก หก เดือนนะครับ ครั้งแรกเนี่ยแถมเคลือบห้องโดยสารภายในนะครับ แถมเคลือบห้องเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็แถมฟิล์มใสกันรอย ยี่สิบเอ็ด จุดเสี่ยงภายนอกรอบคัน มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แพ็กเกจทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้มีโปรโมชั่นเหลือเพียง สามหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เป็นไซส์ Compact SUV นะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยก็พอเรารับรถมาจากลูกค้าปุ๊บเนี่ยใช้เวลาทำสองวันเต็มนะครับ วันแรกเนี่ยจะมีการเตรียมพื้นผิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขัดสีชักเงานะครับ เก็บรายละเอียดคราบน้ำต่างๆที่ผิวสีรถ แล้วก็ตามกระจกนะครับ ตามล้อแม็กนะครับ ตามซอกตามหลืบต่างๆนะครับ เผื่อบางทีรถจอดอยู่ในสต็อกเนี่ยมีคราบน้ำคราบฝุ่นนะครับ คราบฝังลึกเราจะเก็บให้ก่อน วันแรกช่วงเย็นเนี่ยจะมีขั้นตอนการลงเซรามิกที่ผิวสีรถเนี่ยได้สอง layer นะครับ แล้วก็อบอินฟราเรดช่วงค่ำๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีเคลือบกระจกล้อแม็กไฟหน้าไฟท้ายกระจังตะแกรงพลาสติกโครเมียมเนี่ยหนึ่ง layer นะครับ วันแรกเนี่ยจะจบด้วยขั้นตอนการทำประมาณนี้นะครับ วันที่สองเนี่ยเปิดร้านมาเราก็จะลงที่ตัวผิวสีรถอีกสอง layer นะครับ แล้วอบอินฟราเรดนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดรอบคันนะครับ อาจจะมีการเคลือบภายในห้องโดยสารหรือว่าเคลือบห้องเครื่องยนต์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยจะมีขั้นตอนการติดฟิล์มใสกันรอยภายนอก ยี่สิบเอ็ด จุดเสี่ยงนะครับ รถก็จะเสร็จช่วงเย็นๆนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยใช้เวลาทำสองวันเต็มทำแบบจริงจังเลยครับ ส่วนขั้นตอนการที่ลูกค้าทุกๆหกเดือนเนี่ยเข้ามาสวิตเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการสวิตนะครับ เพราะว่าเรามีการ Re-Coat ใหม่ทั้งคันเนี่ยหนึ่ง layer เลย ในส่วนของฟิล์มใสกันรอย ยี่สิบเอ็ด จุดเสี่ยงนะครับของ HR-V ตัวใหม่คันนี้นะครับ ก็จะมีไฟคู่หน้านะครับซ้ายขวานะครับครอบกระจกมองข้างซ้ายขวา สันขอบประตูทั้งสี่บานนะครับ เบ้ามือจับทั้งสี่บาน บันไดที่เราก้าวขึ้นแล้วก็รองเท้าชอบเตะนะครับ เป็นรอยทั้งสี่บานนะครับ ฝาถังน้ำมัน ขอบใต้ฝาถังน้ำมัน แล้วก็กันชนหลังในส่วนของใต้ฝาท้ายนะครับ แล้วก็แถมเพิ่มอีกสองจุดเสี่ยงก็คือบริเวณสเกิร์ตตรงหลังล้อหน้านะครับ รวมแล้วเบ็ดเสร็จยี่สิบเอ็ด จุดเสี่ยง สำหรับเพื่อนท่านใดนะครับที่ใช้รถไซส์นี้อยู่นะครับ เป็นไซส์ Compact SUV นะครับ ไม่ว่าจะเป็น HR-V ซี เอช อาร์ นะครับหรือว่าเป็น Toyota Cross ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับหรือว่าเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับหรือเป็น Benz ตัว จี แอล เอ นะครับหรือ Volvo ตัวใหม่ที่เป็นรถไฟฟ้าเอ่อ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับก็จะเป็นไซส์ Compact SUV เหมือนกันนะครับต้องการให้ผมดูแลเรื่องเคลือบเซรามิกแล้วก็ติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยติดต่อผมได้ที่ contact ด้านล่างเลยนะครับผมป๋อ washmania นะครับรับสายเองดูแลเองทุกคันครับผมขอบคุณครับ